หลังจากที่ได้รู้แล้วว่าสุดยอดแฟนพันธุ์แท้พระเครื่องครองอันดับหนึ่งในการจัดอันดับสุดยอดแฟนท็อป 10 ล่าสุดรายการแฟนพันธุ์แท้ศุกร์ที่วันที่ 29 เมษายนนี้ทางรายการนำความสนุกมาให้ได้ชมกันอีกครั้งกับการค้นหาสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตลาดหุ้นไทยเรื่องราวที่คนไทยโดยเฉพาะนักธุรกิจติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องซึ่งรับรองว่ามันสุดๆแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นกับกติกาการแข่งขันที่ไม่ธรรมดาเพราะการแข่งขันครั้งนี้รวมเงินรางวัลที่จะใช้มอบให้กับผู้แข่งขันทั้งหมดมากสุดถึง3 ล้านบาท 3 ล้านบาท โดยผู้เข้าแข่งขันท่านใดเข้ารอบไปเป็นสุดยอดแฟนจะได้เงินรางวัลพิเศษคนเดียว1 ล้านบาท 1 ล้านบาท ส่วนผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นๆจะได้คนละ 500,000 บาท ซึ่งเงินทั้งหมดในการแข่งขันนี้บรรดาแฟนพันธุ์แท้ทั้ง 5 ท่านจะนำเงินทั้งหมดไปทำการกุศลตามโรงพยาบาลต่างๆจึงนับว่าการแข่งขันครั้งนี้มีรางวัลมูลค่าสูงที่สุดที่เคยมีการแข่งขันมาและเป็นการแข่งขันที่นอกจากสุขแล้วยังได้บุญได้กุศลกันทั่วหน้า ส่วนผู้เข้าแข่งขันและท่านธรรมดาสักเลยคนบางคนสนใจเรื่องหุ้นมาตั้งแต่อายุ 11 ปีบางคนถึงกับหมดเงินเป็นล้านล้านเพราะติดตามซื้อหนังสือหุ้นทำให้การแข่งขันเข้มข้นตั้งแต่เกมแรกส่วนใครจะเจ๋งกว่าใครต้องลุ้นกันส่วนของรางวัลแฟนพันธุ์แท้นั้นรับรองว่าสุดยอดทั้งสิ้นเพราะนอกจากจะผู้ชนะจะได้เงินรางวัล1 ล้านบาทไปทำกุศลแล้วยังได้แพ็กเกจทัวร์ชมการทำงานของ New York Stock Exchange ตลาดหุ้นของอเมริกา และเหรียญทองคำสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตลาดหุ้นไทยครบรอบ 30 ปีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตลาดหุ้นไทยและได้สุดยอดของรางวัลเหล่านี้ไปครองตามลุ้นกันได้ในรายการแฟนพันธุ์แท้ศุกร์ที่วันที่ 29 เมษายนนี้ 4 ทุ่มทางช่อง 5